ดวงชะตารายวัน วันที่ 7 ธันวาคม 2568 ภาพรวมดวงชะตา วันที่ 7 ธันวาคม 2568 วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2568 หรือ ค.ศ. 2025 ปฏิทินจันทรคติ ตรงกับแรม2ค่ำ เดือนอ้าย ปีมะเสง วันพระ ไม่เป็นวันพระ วันพระถัดไป คือ วันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 2568 แรม 8 ค่ำ เดือน 1 การเคลื่อนที่ของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวอาทิตย์ สถิตในราศีธนู ถือเป็นตำแหน่งที่ให้คุณด้านความกระตือรือร้น และการมองการไกล ดาวจันทร์ โคจรสถิตในราศีกุม โดยประมาณ ส่งผลต่ออารมณ์ที่เน้นความคิดสร้างสรรค์ สังคม และความเป็นเหตุเป็นผล ภาพรวมดาว ดาวอาทิตย์ ตัวแทนวัน โคจรในภพที่ให้คุณ ส่งผลให้บรรยากาศโดยรวมมีความมุ่งมั่น แต่การที่ดาวจันทร์ อารมณ์ อยู่ในราศีกุม ราศีธาตุลม อาจทำให้มีความคิดฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์แปรปรวนได้บ้าง ฤกษ์ยาม ภาพรวม เป็นวันกลางๆที่เหมาะกับการใช้คิด การวางแผนงานระยะยาว หรือการทำกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยี แต่ไม่โดดเด่นนักสำหรับการเริ่มต้นกิจการใหญ่โต หรืองานมงคลสมรส สิ่งที่ควรทำ การวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆ การติดต่อสื่อสารทางไกล หรือผ่านช่องทางออนไลน์ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคหลอดไฟ การใช้เวลากับเพื่อนฝูง สิ่งที่ไม่ควรทำ การตัดสินใจเรื่องสำคัญโดยใช้อารมณ์ การปะทะคารมกับผู้ใหญ่ หรือการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา หลีกเลี่ยงการค้ำประกัน หรือให้ผู้อื่นยืมเงิน วันสำคัญ ตรงกับวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา สรุปภาพรวมดวงชะตา 7 ธันวาคม 2568 วันอาทิตย์ แรม2ค่ำ เดือนอ้าย ปีมะเสง วันนี้ตรงกับวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าคัชรกิติยาภานะ ภาพรวมสรุปดวง เป็นวันที่พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ และการสื่อสารโดดเด่น อิทธิพลของดาวจันทร์ 2 ที่โคจรในราศีกุม ธาตุลม ส่งผลให้สมองปลอดโปร่ง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการวางแผนงานระยะยาว การเจรจาผ่านสื่อออนไลน์ หรือการพบปะเพื่อนใหม่ๆ ที่จะนำโอกาสดีๆมาให้ในอนาคต ข้อดี หรือข้อเด่น มีไอเดียแปลกใหม่ในการทำงานและการแก้ปัญหา การเจรจาติดต่อ โดยเฉพาะกับคนทางไกลหรือต่างชาติ จะราบรื่น มีเสน่ห์ในการพูดจา และการนำเสนอผลงาน ข้อด้อย หรือสิ่งที่ต้องระวัง อารมณ์ยังมีความแปรปรวนง่าย อาจลังเลในการตัดสินใจ ความใจร้อนอยากเห็นผลลัพธ์เร็วเกินไป ระวังการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ หรือหมดไปกับของที่ไม่จำเป็น สิ่งที่ควรทำ วางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือแผนการเงินในอนาคต เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือลงคอร์สเรียนออนไลน์ ติดต่อเพื่อนเก่า หรือสร้าง connection ใหม่ๆ ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ สิ่งที่ไม่ควรทำ การตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่โดยขาดข้อมูล การปะทะคารมกับผู้ใหญ่ หรือการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา หลีกเลี่ยงการค้ำประกัน หรือให้ผู้อื่นยืมเงิน การเริ่มต้นงานมงคลสมรส หรืองานใหญ่ที่ต้องการความมั่นคง เลขนำโชค ภาพรวม 4 เลขแห่งการเจรจาและการสื่อสาร เลขเสริมดวงภาพรวม 2 เสริมเสน่ห์และความคิดสร้างสรรค์ 5 เสริมปัญญาและผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคหลอดไฟ เสริมดาวอาทิตย์ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น บริจาคน้ำดื่ม ปล่อยปลา เสริมดาวจันทร์ บริจาคหนังสือ หรืออุปกรณ์การศึกษาให้เด็กด้อยโอกาส เสริมปัญญา คำแนะนำพิเศษ วันนี้ความคิดของท่านมีพลังมากกว่าการกระทำ จงใช้สมองและสัญชาตญาณให้เต็มที่ในการวางแผนอนาคต ควบคุมความลังเลและความใจร้อนให้ดี แล้วทุกการเจรจาจะสำเร็จครับ